สำนักถังเลิศภพจบแดนตอนหนึ่งร้อยสี่สิบสองตอนสอง ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Love anime มาต่อกันเลย ทั้งสองกลับไปยังห้องของฮั่วอวีเฮ่านั่งไขว้ขาบนเตียง ฝ่ามือแนบเข้าหากัน พลังก็เริ่มโคจรตามวิถีแห่งเฮ่าตงในขณะบ่มเพาะ นี่เป็นครั้งแรกที่ทั้งคู่ฝึกด้วยกันหลังจากการผสานวิญญาณยุทธ และผลลัพธ์นั้นแตกต่างจากครั้งก่อนโดยสิ้นเชิง พลังเฮ่าตงของพวกเขาในตอนนี้หนาแน่นและกว้างใหญ่ยิ่งขึ้นราวกับคลื่นทะเลที่ไร้จุดสิ้นสุดฮั่วอวีเฮ่ารับรู้ได้ทันทีว่าพลังวิญญาณของตนพัฒนาไปอีกขั้น พร้อมทั้งแก่นแท้น้ำแข็งลึกลับภายในร่างกายที่กำลังหลอมรวมเข้ากับเขาเกือบสมบูรณ์ สิ่งที่หยานเฉาจือยังไม่รู้ก็คือเหตุผลที่ทำให้พลังน้ำแข็งสูงสุดของฮั่วอวีเฮ่าเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และทำให้อุณหภูมิรอบตัวเขาต่ำลงอย่างรุนแรงนั้น เป็นเพราะแก่นแท้น้ำแข็งลึกลับที่ฝังลึกในกาย ที่สำคัญฮั่วอวีเฮ่ายังไม่ได้ปลดปล่อยพลังเต็มที่ระหว่างการต่อสู้ก่อนหน้านี้ เขาไม่ได้เผยพลังวิญญาณที่แท้จริงออกมาเลยด้วยซ้ำ ซึ่งนั่นเองก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของศักยภาพการต่อสู้ที่แท้จริงของเขา ยิ่งไปกว่านั้นวิญญาณของฮัววีเฮาแตกต่างจากวิญญาณทั่วไป จิตสำนึกของเธอมั่นคงได้เพราะแก่นแท้น้ำแข็งที่โอบอุ้มเธอเอาไว้ ทำให้เธอและฮั่วอวีเฮามีพลังที่สามารถค้ำจุนกันและกันได้ในระดับสูง และเมื่อพวกเขาปลดปล่อยออกมาเต็มกำลังพลังนั้นจะเกื้อหนุนและเสริมกันอย่างสมบูรณ์แบบ อีกทั้งประสบการณ์และพลังจากจักรพรรดินีหิมะกับจักรพรรดินีน้ำแข็งที่สั่งสมอยู่ภายในยังทำให้พวกเขาสามารถยืนหยัดต้านทานการโจมตีของหยานเชาจือได้นานขึ้น แม้จะยังไม่สามารถเอาชนะเขาได้ก็ตาม ฮัววีเฮาและถังอูถงวางฝ่ามือแนบกัน พลังวิญญาณของทั้งคู่ไหลเวียนปะทะสะท้อนกันไปมาอย่างไม่หยุดหย่อน การกระเพื่อมภายในร่างกายของเขาเปลี่ยนเป็นแรงผลักดันใหม่ ที่ทำให้ฮัววีเฮาหน้าไปอีกขั้นอย่างเห็นได้ชัด แม้ในฐานะวิญญาณตัวหลัวที่การเลื่อนระดับแต่ละครั้งต้องใช้พลังมหาศาล จนแทบเป็นไปไม่ได้แต่ด้วยอัตราการฝึกฝนที่เขามีอยู่ในตอนนี้ เขากลับสัมผัสได้อย่างแน่ชัดว่าภายในสามปีข้างหน้าเขาจะก้าวถึงเกณฑ์ของวัวหลัวขั้นสูงสุดได้อย่างแน่นอน และเมื่อถึงเวลานั้นเขาจะมีพลังมากพอที่จะท้าทายโชคชะตาและศัตรูทุกตนบนเส้นทางนักสู้วิญญาณ แต่ถึงแม้พลังจะพัฒนาใจของเขากลับไม่ได้ยึดติดอยู่กับเพียงเรื่องนั้น ในทุกจังหวะลมหายใจเขายังคงหมกมุ่นอยู่กับความรู้สึก และการตระหนักรู้ ยิ่งคิดถึงถังอูถง ตงเอ๋อที่กลับมายืนเคียงข้างเขาอีกครั้ง ยิ่งทำให้หัวใจของฮัววีเฮาเต็มไปด้วยความสุขและความอบอุ่นที่ยากจะอธิบาย แม้เขาจะต้องสูญเสียทักษะเฮ่าตงขั้นสุดยอดทั้งสามที่เคยเป็นดั่งอาวุธลับ แต่ก็ไม่รู้สึกเสียใจเลยแม้แต่น้อย เพราะไม่มีสิ่งใดมีค่ามากไปกว่าการได้อยู่กับคนรักที่หวนกลับมา และยิ่งในเวลานี้ฮัววีเฮาก็ตระหนักชัดว่าอารมณ์คือหัวใจสำคัญของพลัง เพราะอารมณ์ไม่ใช่เพียงแรงขับภายในแต่คือพลังงานที่เทียบเท่ากับวิญญาณยุทธ มันลึกซึ้งจนไม่อาจอธิบายได้ เหตุผลที่ทักษะเฮ่าตงขั้นสุดยอดทั้งสามของเขาเคยแข็งแกร่งเหนือใคร ก็เพราะมันถูกสร้างขึ้นจากอารมณ์ที่รุนแรงอย่างที่สุด ทั้งความรักความเจ็บปวดและความมุ่งมั่นที่ไม่ยอมพ่ายแพ้ และในขณะเดียวกันผลสะท้อนกลับจากการใช้ทักษะเหล่านั้นก็ล้วนเกิดจากอารมณ์เหล่านี้เช่นกัน เนื่องจากอารมณ์สามารถเพิ่มพลังให้ทักษะวิญญาณได้ นั่นหมายความว่าเขาสามารถผสานอารมณ์เข้ากับทักษะวิญญาณที่ประดิษฐ์ขึ้นเองได้เช่นกัน แต่ตอนนี้เขาได้เสียทักษะสามเฮ่าตงไปแล้ว เทพธิดาแห่งแสงคือทักษะวิญญาณพื้นฐานที่เขาสร้างขึ้นมาเอง แท้จริงแล้วมันก็คือการปรับใช้พลังของทักษะเฮ่าตงทั้งสาม และเพราะเหตุนี้เขาจึงไม่สามารถใช้มันได้อีก สิ่งเดียวที่เหลืออยู่คือความพยายามเพิ่มเติม เพื่อให้เทพธิดาแห่งแสงกลับมารุ่งเรืองอีกครั้ง อารมณ์ที่เคยเป็นรากฐานของทักษะทั้งสามนั้น คือความปรารถนาและความโหยหา แต่ตอนนี้เมื่อถังอูถงกลับมาอยู่เคียงข้างเขาแล้ว ความรู้สึกเหล่านั้นกำลังเปลี่ยนเป็นสิ่งใหม่ คำตอบนั้นชัดเจนยิ่งกว่าทุกสิ่ง มันคือความรัก ความคิดนี้ผุดขึ้นมาในใจของฮั่ววีเฮ่าเพียงเสี้ยววินาที และในเวลาเดียวกันเขาก็รู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนอันรุนแรงในทะเลจิตวิญญาณของตน ความรักที่เอ่อล้นในใจได้ไหลบ่าเข้าสู่จิตใจของถังอูถงอย่างไม่อาจห้าม ร่างกายอันงดงามของถังอูตงสั่นเล็กน้อยราวกับตอบสนอง ทะเลจิตวิญญาณของเธอที่ยุ่งเหยิง เพราะความทรงจำของหวังตงเพิ่งถูกปลุกขึ้นมาไม่นานตอนนี้กลับถูกปลอบประโลมและกระตุ้นด้วยความรักที่ล้นหลามของฮั่ววีเฮ่าหัวใจและร่างกายของเธอสั่นสะท้านรุนแรงรอยยิ้มบางเบาปรากฏขึ้นบนใบหน้าที่แดงระเรื่อริมฝีปากค่อยๆโค้งเป็นรอยยิ้มละมุนความรักหนาแน่นที่เธอรับรู้ในจิตใจนั้นเปรียบเสมือนสมบัติธรรมชาติที่มีค่าที่สุดเพราะมันได้หล่อเลี้ยงทะเลแห่งจิตวิญญาณของเธอและช่วยสนับสนุนให้ความทรงจำทั้งในฐานะหวังตงและถังอู่ถงค่อยๆหลอมรวมเข้าด้วยกันความรักคือสิ่งนิรันดร์มีเพียงความรักเท่านั้นที่คงอยู่ชั่วกาลไม่สำคัญว่าเธอจะเป็นหวังตงหรือถังอู่ถงเพราะสำหรับเธอแล้วตัวตนที่แท้จริงก็คือถังอู่ถงเสมอเพราะความทรงจำของเธอยังไม่ถูกรวมสมบูรณ์ในใจเธอจึงยังมีความกลัวเล็กน้อยว่าความรู้สึกที่เธอมีต่อฮั่ววีเฮ่านั้นอาจไม่ใช่ของจริงความลังเลนี้เองที่ทำให้ตั้งแต่ฟื้นความทรงจำมาเธอรู้สึกต่อต้านเขาอยู่ลึกๆในใจแต่ในเวลานี้เมื่อเธอถูกความรักอันเข้มข้นของฮั่ววีเฮ่าห้อมล้อมและรุมเร้าความทรงจำของเธอก็ค่อยๆหลอมรวมกันอย่างต่อเนื่องในอัตราที่รวดเร็วขึ้นเรื่อยๆอารมณ์และความรู้สึกของเธอค่อยๆเปลี่ยนแปลงยิ่งเธอได้รับความรักจากเขาอย่างไม่ขาดสายหวังตงเอ๋อที่มีความรักลึกซึ้งต่อฮั่ววีเฮ่าถูกปลุกให้ก้าวออกมานั่งอยู่ในตำแหน่งของหัวใจตัวตนทั้งสองของเธอจึงค่อยๆหลอมรวมเข้าด้วยกันด้วยแรงนำทางของความรักที่เขาส่งมอบให้พลังเฮ่าตงของทั้งคู่พลันระเหิดออกไปอย่างเงียบงันในขณะที่ความรักยังคงสั่นสะเทือนและกระเพื่อมอยู่รอบตัวพวกเขาไม่หยุดด้วยการระเหิดนั้นการหลอมรวมระหว่างพวกเขาไม่ได้จำกัดเพียงวิญญาณยุทธอีกต่อไปหากแต่อารมณ์และจิตวิญญาณก็ถูกรวมเป็นหนึ่งเดียวด้วยนี่คือความหมายที่แท้จริงของการกลายเป็นหนึ่งเดียวกันอย่างสมบูรณ์เมื่อฮั่วอวีเฮ่ารับรู้ถึงความรักที่ถังอู่ทงอบกลับมาหัวใจเขาก็เอ่อท่วมไปด้วยความสุขเพราะความรักคือความรู้สึกที่ต้องมีทั้งผู้ให้และผู้รับและเมื่อมันถูกส่งต่ออย่างแท้จริงมันย่อมก่อให้เกิดการพัฒนาต่อเนื่องไม่รู้จบความรักที่ทั้งคู่กำลังสัมผัสอยู่นี้ไม่ใช่เพียงความผูกพันธรรมดาแต่มันคือความรักที่เปลี่ยนแปลงและยกระดับหัวใจทั้งสองความรู้สึกที่เอ่อล้นนี้ล้อมรอบทั้งหัวใจและวิญญาณของพวกเขารัศมีสีขาวอ่อนพลันปรากฏขึ้นห่อหุ้มร่างกายทั้งคู่แสงละมุนเป็นประกายออกมาราวกับคลื่นอ่อนโยนที่แผ่วพาดรอบตัวพลังวิญญาณและพลังจิตวิญญาณทั้งหมดของพวกเขาถูกชำระล้างแช่อยู่ในความรักที่แน่นหนาและมั่นคงพลังเหล่านี้จึงค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปทีละน้อยแต่มั่นคงแสงทองจากตรีศูลบนหน้าผากของถังอู่ถงค่อยๆหลั่งไหลออกมากระจายไปทั่วร่างกายของเธอขณะเดียวกันการเปลี่ยนแปลงประหลาดก็ค่อยๆก่อตัวขึ้นในพลังจิตวิญญาณและกลิ่นอายของฮั่ววีเฮ่าข้ารักคุณตงเอ๋อข้ารักคุณอู่ถงเสียงในใจของฮั่ววีเฮ่าเต็มไปด้วยความรักก้องสะท้อนอยู่ไม่หยุดและทันใดนั้นเขาก็รู้สึกได้ว่าจิตวิญญาณของเขากำลังฟื้นคืนพลังวินาทีต่อมาเขากลับสัมผัสได้ว่าพลังวิญญาณเหมือนจะหลุดออกจากร่างความรู้สึกนี้เขาเคยสัมผัสมาก่อนตอนที่เปลี่ยนพลังวิญญาณออกจากร่างในอดีตแต่ครั้งนี้มันไม่เหมือนเดิมเลยเพราะตอนนี้พลังวิญญาณของเขายังอยู่ในโลกแห่งวัตถุแต่สิ่งที่กำลังออกจากร่างกลับไม่ใช่พลังวิญญาณหากแต่เป็นจิตวิญญาณของเขาเพียงอย่างเดียวใช่แล้วไม่มีพลังจิตวิญญาณใดติดตามออกมาด้วยเลยสิ่งนี้ทำให้เขาตกตะลึงยิ่งกว่าอะไรทั้งหมดเพราะตามปกติวิญญาณของมนุษย์นั้นอ่อนแอและเปราะบางหากออกจากร่างไปก็จะค่อยๆสลายหายไปตามกาลเวลาเมื่อเขาตระหนักได้ว่าจิตวิญญาณของตนกำลังล่องลอยออกมาสิ่งหนึ่งก็ปรากฏขึ้นพร้อมกันมันคือชั้นแสงสีขาวบางเบาที่ห่อหุ้มรอบวิญญาณของเขาชั้นแสงนี้ราวกับกำลังปกป้องไม่ให้มันสลายไปวิญญาณที่ลอยออกมาทำให้เขามองเห็นภาพตรงหน้าได้ชัดเจนยิ่งกว่าเดิมเขามองเห็นทั้งถังอู่ถงและร่างกายของตนเองที่กำลังกดฝ่ามือเข้าหากัน ร่างทั้งสองถูกโอบล้อมด้วยแสงสีขาวละมุนคล้ายการฝึกฝนที่ลึกซึ้งและแม้เขาจะมองลงมาจากภายนอกเขาก็ยังสามารถสัมผัสได้ถึงพลังจิตวิญญาณพลังวิญญาณและความรู้สึกอันบริสุทธิ์ที่สื่อถึงกันอย่างชัดเจนเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมวิญญาณของข้าถึงได้ออกจากร่างด้วยตัวเองฮั่ววีเฮ่าพยายามอย่างหนักเพื่อควบคุมและกลับเข้าสู่ร่างแต่ไม่ว่าจะพยายามเพียงใดเขาก็ไม่สามารถขยับวิญญาณของตนได้เลยแล้วในช่วงขณะถัดมาพลังประหลาดก็พลันปรากฏขึ้นกลางอากาศมันดูราวกับมีมือที่มองไม่เห็นค่อยๆดึงวิญญาณของเขาออกจากศาลาเทพสมุทรไปทันทีเมื่อวิญญาณของเขาหลุดออกจากต้นไม้ทองคำมันก็เริ่มลอยสูงขึ้นสู่ท้องฟ้าอย่างช้าๆดวงอาทิตย์ส่องแสงลงมาจากฟากฟ้าแสงนั้นทอดตัวปกคลุมสถาบันเชคอย่างสงบแต่ในใจของฮั่ววีเฮ่ากลับเต็มไปด้วยความตื่นตระหนกเพราะนี่คือครั้งแรกที่เขาพบเจอสถานการณ์ประหลาดเช่นนี้วิญญาณของเขาหลุดออกจากร่างและลอยสูงขึ้นไปเรื่อยๆบนท้องฟ้ามันไม่ใช่ความรู้สึกที่ดีเลยแม้แต่น้อยยิ่งลอยออกไปมากเท่าไหร่เขายิ่งรู้สึกว่าตนเองห่างไกลจากร่างเดิมไปทุกทีแม้ว่าประสาทสัมผัสยังคงเชื่อมต่อกับร่างกายอยู่แต่เขาก็ไม่สามารถควบคุมการเคลื่อนไหวของวิญญาณที่ล่องลอยอยู่นั้นได้เลยทำไมถึงเป็นแบบนี้เกิดอะไรขึ้นกับข้ากันแน่ฮั่ววีเฮ่าไม่อาจหาคำตอบได้ความกลัวและความตื่นตระหนกเริ่มแทรกซึมเข้ามาในจิตใจเขาผ่านความยากลำบากมามากมายเพื่อให้ถังอูถงกลับคืนมาอยู่เคียงข้างแต่แล้ววิญญาณของเขากลับต้องลอยห่างออกไปจากร่างด้วยวิธีประหลาดเช่นนี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เกิดอะไรขึ้นไม่ข้าไม่ต้องการไปไหนข้ายังไม่อยากจากเธอไปข้ายังต้องปกป้องเธอและรักเธอตลอดไปความหวาดกลัวผสานเข้ากับความตื่นตระหนกจนกลายเป็นแรงกดดันอันหนักหน่วงคลื่นอารมณ์คมกริบราวกับมีดพุ่งกระจายออกจากจิตวิญญาณของเขาเขาดิ้นรนอย่างสิ้นหวังเพื่อฉีกทลายพันธนาการที่ผูกมัดวิญญาณของตนเอาไว้แต่ทันใดนั้นออร่าอันอ่อนโยนก็แผ่ซ่านออกมาห่อหุ้มวิญญาณของเขาไว้ทั้งหมดออร่าที่แปลกประหลาดนี้ช่างแตกต่างจากสิ่งใดๆที่เขาเคยสัมผัสมาก่อนภายในมันเต็มไปด้วยอารมณ์บริสุทธิ์ที่ไม่อาจบรรยายได้และทันทีที่มันปรากฏขึ้นฮั่ววีเฮ่าก็รู้สึกเหมือนถูกโอบกอดด้วยความอบอุ่นและความสงบราวกับวิญญาณของเขากำลังแช่อยู่ในน้ำพุร้อนอันนุ่มนวลความรู้สึกสบายนี้ทำให้เขาแทบอยากปลดปล่อยเสียงครวญครางออกมาความหวาดกลัวทั้งหมดความตื่นตระหนกที่โหมกระหน่ำรวมถึงอารมณ์ด้านลบที่กัดกินหัวใจต่างก็ถูกชำระล้างจนหายไปสิ้นไร้ร่องรอยนี่มันอะไรกันแน่เกิดอะไรขึ้นกับข้าฮั่วอวีเฮ่าเป็นคนฉลาดยิ่งนักหากเขายังไม่อาจเดาสถานการณ์ตรงหน้าของตนเองได้เขาก็คงไม่ใช่ฮั่วอวีเฮ่าอีกแล้วเพราะกลิ่นอายที่กำลังปลอบประโลมจิตใจเขาอยู่นี้มันไม่ใช่สิ่งธรรมดาเลยใจของเขาทำให้เขารู้ได้ทันทีว่าวิญญาณที่ออกจากร่างครั้งนี้ไม่ได้เกิดจากการบ่มเพาะของตนเองเลยแต่เป็นเพราะพลังภายนอกบางอย่างที่กำลังดึงวิญญาณของเขาออกมาความรู้สึกด้านลบทั้งหมดถูกชะล้างไปสิ้นสิ่งที่เหลืออยู่ในตอนนี้คือความประหลาดใจล้วนๆพลังแบบไหนกันที่สามารถดึงวิญญาณข้าออกจากร่างได้พลังทางจิตวิญญาณของฮัวอยู่ห่าวนั้นทะลุถึงอาณาจักรวัตถุแล้วมิใช่หรือ ยิ่งไปกว่านั้นเขายังครอบครองหัวกะโหลกโชคชะตาของหวังชิวเอ๋อและทักษะชะตาพิพากษาแห่งโชคชะตาที่ทำให้เขามีภูมิคุ้มกันต่อการโจมตีทางจิตวิญญาณได้ถึงสามครั้งต่อวันในอดีตแม้แต่ราชาทรราชเนตรมารก็ยังไม่สามารถสังหารเขาได้ด้วยการโจมตีสุดทรงพลังเพราะเขาใช้การตัดสินแห่งโชคชะตาเพื่อเอาชีวิตรอดแต่ทำไมพลังลึกลับที่ควบคุมวิญญาณของเขาในตอนนี้กลับทำให้เขาไร้หนทางต่อต้านเลยแม้แต่น้อยคู่ต่อสู้ผู้นี้จะแข็งแกร่งถึงเพียงใดกันแน่แม้เขาจะไม่รู้เหตุผลแต่ในใจกลับมั่นใจว่าผู้ที่ทำเช่นนี้ไม่ได้มีเจตนาร้ายเพราะหากมีแล้วย่อมไม่ช่วยชำระล้างอารมณ์ด้านลบของเขาออกไปอย่างหมดสิ้นเช่นนี้เว้นแต่ว่านี่จะเป็นฝีมือของอัลติเมตโตหลัวที่ซ่อนตัวอยู่ในเงามืดใช่แล้วมันอาจจะเป็นอัลติเมตโตหลัวจริงๆและต้องเป็นโตหลัวสายจิตวิญญาณที่ทรงพลังยิ่งกว่ามังกรศักดิ์สิทธิ์แห่งความมืดและเทพมรณะโตหลัวเสียอีก นี่คือคำอธิบายเดียวที่เป็นไปได้แท้จริงแล้วอัลติเมตโตโลผู้นี้อาจจะมีพลังเหนือกว่าแม้แต่เทพสัตว์ร้ายเองก็เป็นได้ไม่เช่นนั้นแล้วทำไมเทพสัตว์ร้ายถึงไม่สามารถปกป้องเขาได้ในตอนที่เขาครอบครองเกล็ดกลับของมันมีเพียงคำตอบเดียวเท่านั้นเทพสัตว์ร้ายเองก็ไม่รู้เรื่องนี้เสียงหนึ่งดังขึ้นมาอย่างอ่อนโยนสหายน้อยเลิกเดาได้แล้ว เจ้าคิดผิดแล้วฮั่ววีเห่าได้ยินเสียงอ่อนโยนดังมาจากที่ไกลโพ้นจากนั้นประสาทสัมผัสทั้งหมดของเขาก็สั่นสะท้านราวกับถูกคลื่นมหาศาลซัดใส่โลกที่วิญญาณของเขารับรู้ได้พลันกลายเป็นความโกลาหลไร้รูปแบบพลังลึกลับบิดเบือนทุกสิ่งให้เปลี่ยนเป็นสีสันสดใสหลากหลายก่อนที่สีเหล่านั้นจะค่อยๆจางหายไปเหลือเพียงขาวกับดำที่สลับสับเปลี่ยนกันไม่รู้จบแม้สภาพแวดล้อมภายนอกจะเปลี่ยนผ่านนับครั้งไม่ถ้วนฮัวหยูห่าวกลับยังคงรักษาแก่นวิญญาณของตนให้มั่นคงสมบูรณ์เขาปัดสิ่งรบกวนทิ้งไปทีละชั้นจดจ่อกับพลังวิญญาณในกายเพื่อคงสติและความสงบไว้หลังความตื่นตระหนกแรกเริ่มเขาก็เข้าใจได้ทันทีว่าพลังภายนอกนี้ไม่ใช่สิ่งที่เขาต้านทานได้ต่อให้ดิ้นรนก็คงเปล่าประโยชน์ดังนั้นเขาจึงเลือกที่จะหยุดต่อต้านและนั่งรอเงียบๆเวลาเพียงชั่วครู่แต่กลับรู้สึกยาวนานประหนึ่งชั่วนิรันดร์ทันใดนั้นโลกที่พร่ามัวก็ค่อยๆกระจ่างชัดขึ้นสิ่งที่ทำให้เขาประหลาดใจที่สุดก็คือเขาพบว่าตนกลับมาควบคุมวิญญาณได้อีกครั้งภาพที่ปรากฏตรงหน้าคือหุบเขาลึกท่ามกลางภูเขาสูงหุบเขาแห่งนี้มิได้ดูมีเอกลักษณ์ใดๆเป็นพิเศษแต่กลับงดงามจนยากจะบรรยายดอกไม้หลากสีผลิบานทั่วพื้นหญ้าต้นไม้สูงใหญ่แผ่กิ่งก้านสร้างร่มเงาใบไม้เขียวชอุ่มไหวเอ็นเบาๆไปตามสายลมบนท้องฟ้าเหนือหุบเขามีเมฆรุ้งลอยผ่านเป็นระยะเติมเต็มบรรยากาศราวกับแดนสวรรค์ฮัวหยูห่าวปรากฏกายในร่างมนุษย์อีกครั้งแต่แท้จริงแล้วเป็นเพียงร่างวิญญาณที่ดำรงอยู่การรับรู้ที่เขามีต่อโลกภายนอกในเวลานี้อธิบายได้เพียงว่าอูวิเศษสบายเหลือเกินทันใดนั้นความคิดหนึ่งก็ผุดขึ้นมาในใจอย่างไร้เหตุผลถ้าได้สูดลมหายใจลึกๆในที่แห่งนี้คงจะดีไม่น้อยอากาศที่นี่ต้องบริสุทธิ์สดชื่นแน่นอนและคงเต็มไปด้วยปราณฟ้าดินอันบริบูรณ์ไม่ทันรู้ตัวก้าวเท้าของเขาก็พาเข้าไปลึกในหุบเขาเรื่อยๆไม่นานนักเส้นทางที่ปูด้วยก้อนกรวดก็ปรากฏขึ้นเบื้องหน้าทางเดินนั้นทอดยาวไปท่ามกลางพืชพันธุ์เขียวขจีสองข้างมุ่งตรงเข้าสู่ส่วนลึกของหุบเขาด้วยประสบการณ์ที่สั่งสมมาของเขาฮัวหยูห่าวสามารถมองเห็นสมุนไพรล้ำค่าและพืชที่ใช้เป็นเครื่องเทศหายากนานาชนิดเรียงรายอยู่สองข้างทางทว่ามีพืชอีกมากมายที่เขาไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยแต่ทุกต้นล้วนแผ่กลิ่นอายพลังวิญญาณออกมาอย่างเข้มข้นแล้วพบกันคลิปหน้า